ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเด้อจ้า วันนี้จะมาต้มข่าไก่สู่พี่น้องกินเด้อจ้า เราก็ตั้งหม้อตั้งน้ำเดือดซะก่อน เอาเครื่องต้มยำใส่เลยจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ไปเลย ใส่เครื่องปรุงตามใจเลยเด้อค่ะ พี่จินใส่คนอร์รสต้มยำจ้า ใส่ชูรสรสดี เกลือ รสชาติตามใจเลยเด้อค่ะ ใส่ไก่สับลงไปเลยค่ะ รอให้ไก่สุกนะคะ เดี๋ยวพี่จินนี่ก็สิใส่เห็ดจ้า พอไก่สุกแน่แล้วนะคะ ก็ใส่เห็ด พี่จินนี่ก็มีเห็ดนะคะ ใส่ลงไปเลย รอให้ไก่กับเห็ดสุกก่อนเด้อจ้า หม้อกำลังเดือดผุดๆเลย น่ากินมากเลยค่ะ ใส่มะขามเปียกนำจ้า มีความเปรี้ยวเล็กน้อย แล้วแต่นะคะ ใผอยากใส่มะนาวก็ใส่ พี่จินนี่ใส่มะขามเปียกเนาะค่ะ ไก่สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ พี่จินนี่ก็จะใส่นมสดรสจืดนะจ๊ะ สุดท้ายจ้า ต้นหอมผักชีโรยหน้าเลยจ้า โอเค เสร็จสิ้นแล้วจ้า พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มข่าไก่พี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่จินนี่แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ได้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์มาดูคลิปพี่จินนี่นะคะ สวัสดีค่ะ